แต่ซ้ำสิว่าซ้ำซื้อของใส่ของกินนี่ผมว่าบ่ซ้ำบ่แพงอ้าย
<laughs> สี่พันดิซื้อยาไปสี่พันดิอุ้ยดีได้หลายอันนี้ผมก็เบิ่งว่าแม่นอยู่ดีแล้วอ้ายดีแล้ว
สวัสดีครับ นี่อยู่กับลุงสีฟาร์มงัวนะครับ ผมเฮ็ดเฮ็ด YouTube นำเด้แต่บ่ทันได้ดังหรอก <laughs> นี่คนใหม่มาครับ มาอยู่นำกัน ขนของเราเอามาหลายอยู่นี่มี มีอั่นกาแฟมีมาม่ามีหยังหลายอย่างเราเอามาเมียเราเตรียมให้ลูกพี่เราว่า กำลังจัดของกัน ตอนนี้
ยาไว้
เอาไว้รอด
อันนี้ปลั๊กไฟเป็นจะได้ใช้อยู่บ่
ใส่ปลั๊กไฟได้ใส่เอาเสื้อผ้ามืออื่นไว้ใส่น้ำบูทเราสิหาให้ดอกน้องให้บูทอยู่นี่บ่แทงเท่าน้ำดาวบ่ได้ อืมอย่าง
มันเก็บจิตป่ะ
ท้องอืด
โอเคท้องอืด
ท้องเฟ้อ เอ้า <laughs> สี่พันดิซื้อยาเพิ่นสี่พันดิโอ้ยดีได้หลายครั้งนี้ผมก็เบิ่งว่าแม่นอยู่ ดีแล้วอ้ายดีแล้วว่าอยู่นี่มันมีมันหาซื้อบ่ได้เด้ยา ผมก็ได้สั่งมาจากบ้านคือกัน มีมียาดมบ่พอจักหลอดนี่อ้ายอยู่บ่
ยาดมเป็นแผงเลยตัวเขาซื้อมาให้แล้วน่ะ
อืม สั่งเขาสั่งมาบ้านเออนี่ๆๆที่มืออ้ายนี่
ไป เออ
นี่
แกะเลย
อันนี้ยาดม พอแล้ว อืมดีอันนี้หยังอันน้ำน้ำน้ำหยังกระแลบบ่
นั่นเป็นเจลเล่อะไร
อืมกระชา อันเตรียมน้ำอาบน้ำไว้อันนั้นนั่นก็ได้ แล้วเขาแรงเขาอาบน้ำเดี๋ยว บ่แน่ซ้อนลูกน้อง กินข้าวทำกัน เขมิ้นเออเอาออกมาไว้มอๆออกไปไว้อยู่ในห้องน้ำเขา
ว่าอยู่ว่าต้องมีแนวลืมจนได้
ตอนนี้ก็นอนนำกันก่อนครับ สองเตียงนอนนำกันเพราะว่าตอนนี้ห้องว่าใน ทันได้มีห้องใหม่ ก็เลยต้องอยู่นำกันไปก่อน เดี๋ยวก็สิขยับขยายดอกออกใหม่ดอก
ลืมแปรงสีฟันอยู่อั่น โรงแรมซั่น
แพงดอกบ่ถึกเออบ่แพงดอก อยู่นี่สี่อันสิบเก้าเก้าเช็คบ่แพงดอก
ซื้อมาเสียหลายอัน
ถ้ามันถ้าซ้ำสิว่าซ้ำซื้อของใส่ของกินนี่ผมว่าบ่ซ้ำบ่แพงอ้าย ซ้ำสิซื้อน้ำโค้กกินนี่เฮ็ดงาน ยี่สิบนาทีก็ได้ขวดหนึ่งแล้วโค้กนี่นะ ไปสองขวดพุ่นว่าดีอะ กินขนมปังมานี่ถ้าตั้งกินขนมปังนี่เห็นงานชั่วโมงหนึ่งกินบ่เบิด ขนมปัง อันถึกๆสุดก็สิประมาณเจ็ดแปดบาท ก็สิมี นมแหน่ก็เจ็ดแปดบาทก็สิ ประมาณนั้น ยี่สิบกว่าบาทเท่าไหร่ชั่วโมงละสามสิบพุ่นเนาะยี่สิบเก้าสามสิบ บ่เบิดดอก นี่เห็นว่ามีฮอดปลากระป๋องนี่มันเตรียมพร้อมมาอีหลีเมียเราดี รู้จัก ถือก็ถือว่าดี รู้จักเตรียมของมาไว้เพราะว่าแต่มันมาตกคนเดียวแหละคือผมนี่โอ้ยสบายเลยนี่ <laughs> มีของกินผมมาคนผมมาคนแรกเนาะอยู่นี่เนาะบ่มีคนไทยผมก็ ของกินผมบ่ได้เอามาหลายซ้ำเนาะ ผมบอกหยังมาในผู้ผมลืมแล้ว บ่มีฮอดแนวแนวใส่กินของเพิ่นมีฮอดผงชูรสฮอดรสดีนะครบเนาะนี่บ่ได้ยาก นี่ก็อยู่นำกันไว้ก่อนหลายเฮา บ่ได้ ซีเรียสนอนซื่อๆดอกนอน มื้อนี้ก็พามาเบิ่งคนใหม่นะครับเนาะนี่ก็ ขอลาไปก่อนครับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ครับมื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ